ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะ เอามาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะ เป็นแต้มรวม2ตัวบนนะครับแต้มรวม2ตัวล่างได้ลงไปให้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ วันนี้มาลง แต้มรวม2ตัวบนเนาะ สูตรมันบ่ได้ยากนะ พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆก็บ่ได้ยากมันใส่4ตัวนะ10บนหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างซื่อๆนี่บวกกันนะครับผมเห็นว่ามันง่ายก็เลยเอามาฝากนะบ่ได้บวกหยังกันหลายนะครับ10บนบวกหน่วยบน บวก10ล่างบวกหน่วยล่างได้เท่าไรก็ทื่นไปเลยนับไปเลยนะครับ อย่างงวดแรกนี่ งวดแรกนี่ มันออก725กับ70นะครับ725ข้างล่างออก70เท่ากับเอา2ตัวนี้บวกกันเลยนะครับ10บน หน่วยบน10ล่างหน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่ล่ะ2 5เป็น7 7บวก7เป็น14ได้4 5 6 7นะครับ ออก2 6 1มัน7แต้ม6บวก1เป็น7 7บวก6เป็น3 3กับ9เป็น2 2 3 4 5ออกที่50ก็คือ5แต้ม5บวก0เท่ากับ5 5กับ2เป็น7 7กับ3เป็น10 0 1 2 3ออก4 7 5ก็คือ2แต้มนะครับ สูตรมันง่ายๆ7กับ5กับ12 2กับ7เป็น9 9บวก9เป็น18 8 9 0 1ออกที่935ก็คือ8แต้มนะครับ9 3 5 3 5ข้างล่างออก90เท่ากับ3บวก5เท่ากับ8 8กับ9เท่ากับ7 7 8 9 0ออก1 7 1ก็คือ8แต้มนะครับมันเป็น8แต้ม1 7 1 7 1กับ8 3 1กับ7เท่ากับ8 8 8เป็น16 6กับ3ได้9012เนาะ ออก72 372ก็คือ72มันก็9แต้มนะครับ72ข้างล่างออก38นะ กะ7บวก2เท่ากับ9 9บวก3 12บอก7 9 3 11 1 2 3 4 บ่แม่นไหมได้เลข0แม่นบ่7 2เป็น9 0 1 2 3โอ้ย0เขียนเอานี่ล่ะ บ่ลบดอก เดี๋ยวจะพูดสิไปเบิ่งเอาได้0 1 2 3เนาะ ก็3กับ8เป็น11เป็นเลข1 1บวก2เป็น3 3บวก7เป็น0 1 2 3ออกที่0 3 7มันจังถือโอ้ยลงหน้าลงหลังล่ะ37ก็คือ0แต้มนะครับ อันนี้3บวก7เป็น10 10บวก9 19ได้เลข4 4 5 6 7 0 3 7แล้วก็มาออก7 6 1 7 6 1งวดว่าหันละ6 1ก็คือ7แต้มนะครับ7แต้ม งวดนี้นะครับ6กับ1เป็น7 7บวก7เป็น14 4ได้9 0 1 2 9012นะแต้มรวม2ตัวบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใส่กระดาษง่ายไว้ก่อนมันจะลืม90 1 2ภาษีผมให้ไปเลขเก้าก่อนนะครับ เพราะว่ามันหลายสูตรอยู่แต่ว่าผมบ่ทันได้ลงในไอ้สมุดกูนะ คิดเกิดมาหลายอันอยู่ นะคิดคนเกิดมาก็หลายอันอยู่ จะมีพันร้อยมีอย่างเนี้ยของมันแล้วแต่มันนะครับ ทีนี้ได้9012เขาจะไปจับกับไสจับกับหลักหมื่น หมื่นอย่างเดียวนะครับ หลักหมื่นวันนี้ก็คือ3บ่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็น2 3 4 5 2ยังได้9นะ2 7 2 8 2 9แล้วก็2 0 3ล่ะ3 6 3 7 3 8 3 9 4 4 5 4 6 4 7 4 8 5 4 5 5 5 6แล้วก็5 7นะมันเป็น2แต้มนะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะคร่าวๆก็คือนำร่องไปก่อนทั้งหมด1 2 3 4 1 2 3 4 4 4 16ตัว นะครับ เป็น16ตัว เป็นเลขบนนะให้พี่น้องไปหาวิธีตัดวิธีคัดเอาเพราะว่าผมว่ามันคือที่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ปักหลักนะมันกลับตัวได้นะครับเป็นเลขบนนี่ กลับตัวได้ เอาคร่าวๆไปก่อนนะที่อยู่ประมาณนี้นะครับเลขบน39บ่ แต่ส่วนมากปีแล้วผมมากปีแล้วผม27 36บ่37บ่ไปจังซี่เพราะว่า7กับ9มันเด่นเนาะ7กับ9นี่มาทุกงวดคือว่าล่ะก็ฮู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเลขบนเด้อเดี๋ยวผมคาราดมาเลขล่างน้ำก่อนอันนี้เลขล่างเฮ็ดให้ก็เริ่มมุนแล้วล่ะ <laughs> เริ่มมุนอุ้ยปุ้ยแน่แล้วนะ ผมตัดเลขไปแล้วนะครับถ้าผู้ใดที่อยากไปซื้อลอตเตอรี่ก็ ให้ซื้อ ไว้จัก ตัวนี้3หาง โอ้อีกตัวหนึ่งไหม เบิ้งคือบ่นะครับ เป็นเลขล่าง งวดวันที่ 1/12/64 นะครับ เลขล่างหายไป4ชุด เนาะ ประมาณนี้นะครับ เลขล่างนี่ เลขล่างเนาะ ว่า73 77หรือว่า39นะครับ ให้ไป สี่หางก่อนเลยเลขล่างนะครับ ถ้าผู้อยากซื้อลอตเตอรี่ว่า <coughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาแต้มรวม2ตัวบนมาให้ไอ้แต้มรวม2ตัวล่างก็4 3 2 1 0นั่นแหละ แต้ม4มักอยู่ <laughs> แต้ม4นะครับแต้ม4แต้ม3แต้ม0มีเบิดแล้ววะพูดถึงก็ได้ นะจากมันจะมาตัวใดแต่ว่าแต้มก็4 3 2 1 0แต้มบนนี่9012ให้เด่นไปที่แต้ม9ก่อน นะให้เล่งไปที่แต้ม9เบิ่งพี่น้องกลับไป ถ้าแต้ม9มันก็แถวนี้นะครับ แต้ม0แต้ม1แล้วก็แต้ม2นะเอาแต้มรวม2ตัวบนมาให้เบิ่งนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจังว่ากันเนาะให้พี่น้องไปพิจารณาเลขพวกนี้ก่อน นี่เป็นเลขบนนะครับ อันนี้เป็นเลขล่าง ให้ไป4ชุด77 39 19แล้วก็73กับบ่ฮู้คือกันนะว่ามันจะออกตัวใดก็ได้เลขก็ได้บ่มีไผฮู้ดอกนะครับ ลองเบิ่งติดดับติดเด่นอีหยังของพี่น้องบ่หรือว่าบ่เป็นตามมาก็ว่ากันไปนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ